สวัสดีครับ ผมนายสุทินแก้วปฐมนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ปัจจุบันปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ได้กลายเป็นปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน ที่ทุกคนในสังคมจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ปัญหา โดยองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากล สำหรับประเทศไทย คณะรัฐมนตรีให้มีมติเห็นชอบให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเยาวชนมักเกิดขึ้นได้หลายแหล่งทั้งจากคนในครอบครัวโรงเรียนหรือในชุมชน ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีหลายรูปแบบทั้งร่างกายทางจิตใจ วาจาและทางเพศ เช่นการทำร้ายร่างกาย การบังคับจิตใจ การข่มขู่ การใช้วาจาคำว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ การควบคุมกักขัง การข่มขืนกระทำชำเรา และการกระทำอนาจารเป็นต้น เทศบาลตำบลทับมาตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้น จึงได้จัดทำโครงการทับมาร่วมต้าน ห่างไกลความรุนแรงและการค้ามนุษย์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน กลุ่มสตรี เยาวชน เกี่ยวกับผลกระทบของความรุนแรงในรูปในทุกรูปแบบ ทั้งทางกายวาจาและจิตใจ ปลูกฝังทัศนคติและพฤติกรรมที่ไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา และอยู่ร่วมกันผู้อื่นอย่างสันติ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนในการรณรงค์ต่อต้านและป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและชุมชน และพัฒนาเครือข่ายเยาวชนต้นแบบ เผยแพร่แนวคิดสังคมปลอดความรุนแรง อีกทั้งผู้เข้าร่วมโครงการยังได้รับที่เป็นผู้นำในการการให้ความช่วยเหลือเมื่อพบเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเยาวชน เพราะส่วนใหญ่ผู้ถูกกระทำมักเลือกปกปิด ไม่กล้าเปิดเผยต่อผู้อื่น เนื่องจากความหวาดกลัวว่าจะถูกกระทำซ้ำ หรือไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนและสังคมรอบข้าง เรามาร่วมกันพัฒนาเครือข่ายเยาวชนแกนนำ พร้อมส่งเสริมบทบาทครอบครัวและครู ซึ่งจะเป็นการพัฒนาระบบดูแลและช่องทางให้คำปรึกษาที่เป็นมิตรและปลอดภัย เพื่อให้สามารถป้องกันและลดความรุนแรงได้อย่างยั่งยืน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลทับมาในวันและเวลาราชการ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ห้า เจ็ด สี่ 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 หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลทับมา เว็บไซต์หลักเทศบาลตำบลทับมา และช่องทางไลน์ข่าวสารเทศบาลตำบลทับมา